ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีกันบ้างนะคะ มีการจัดแถลงข่าวความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอล ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 นักเตะทั้ง 4 ชาตินะคะ ก็มีการยืนยันความพร้อมเต็มที่นะคะ ก่อนที่จะลงสนามนัดเปิดรอบรองชนะเลิศในวันนี้ค่ะ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี สนามกลีบบัว ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ได้มีการแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 โดยตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลและหัวหน้าผู้ฝึกสอนค่ะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ในการเตรียมความพร้อมการแข่งขันในครั้งนี้นะคะนำโดยทีมอิรักตัวแทนนักฟุตบอลนะคะ จาลาน ฮัสซัน และหัวหน้าผู้ฝึกสอนแกรแฮม อาโน ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ บอกว่าขอบคุณทุกคนนะคะ ดีใจมากที่ได้ร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะคะสำหรับการเตรียมตัวในครั้งนี้ก็จะเป็นผู้เล่นที่ดีและมีศักยภาพค่ะ ส่วนในด้านของทีมฮ่องกงค่ะ ตัวแทนนักฟุตบอลซากาวิง และหัวหน้าครูผู้ฝึกสอนนะคะแอชลีย์เวสต์วูดนะคะ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ทีมนักเตะนั้นมีความพร้อม มีความร่าเริงและมีความตื่นเต้นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ทีมไทยตัวแทนนักกีฬาฟุตบอล ทิติพันธ์พ่วงจันทร์และหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมตัวในการแข่งขันค่ะ บอกว่าเป้าหมายพร้อมที่จะเป็นผู้ชนะด้านของทีมฟิจิตัวแทนนักฟุตบอลเทวีตานะคะ แล้วก็หัวหน้าผู้ฝึกสอนได้ให้สัมภาษณ์ด้วยเช่นกันนะคะ บอกว่าทีมมีความพร้อมทางด้านสุขภาพที่ดี พร้อมสำหรับการแข่งขันค่ะ แล้วก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันในครั้งนี้ และขอกำลังใจจากแฟนบอลนะคะ ทั่วโลกค่ะ ร่วมเชียร์ทีมเราด้วยค่ะ
แน่นอนครับถ้วยคิงคัพเป็นถ้วยที่เก่าแก่และยาวนานครับแล้วก็เราให้ความสำคัญกับถ้วยนี้เป็นอย่างมากครับแล้วก็ สภาพความพร้อมของทีมในตอนนี้ก็ไม่มีใครบาดเจ็บแล้วก็ ทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะเก็บชัยชนะในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะเข้าชิงในวันที่ 7 ให้ได้ครับ
ส่วนด้านของทีมไทยค่ะ ก็เตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันที่สนามเทศบาลตำบลเขาน้อยนะคะ โดยนายปฏิวัติคำไหมกองหน้าผู้รักษาประตูก็ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการฝึกซ้อมค่ะ พร้อมกับ การป้องกันแชมป์จะทำอย่างเต็มที่บรรยากาศการมาเยือนกาญจนบุรีในครั้งนี้ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ในส่วนของการเปลี่ยนตำแหน่งบ่อยนั้นนะคะ เขาบอกว่าไม่มีความลำบาก เชื่อว่ากองหลังทุกคนนั้นมีฝีมือ พร้อมกับปรับการสื่อสารและเชื่อมั่นในตัวทุกคนค่ะ แล้วก็ขอกำลังใจนะคะ เพื่อป้องกันแชมป์ทั้งนี้ค่ะ การแข่งขันก็จะจัดขึ้นในวันที่ 4 ก็คือวันนี้นะคะ โดยรอบรองชนะเลิศทีมอิรัก พบกับทีมฮ่องกงช่วงเวลาการแข่งขันค่ะก็คือ 16 นาฬิกา และทีมไทยพบกับทีมฟิจิในช่วงเวลา 20 นาฬิกา ส่วนรอบชิงอันดับ 3 และรอบชิงชนะเลิศค่ะ ก็จะมีการแข่งขันในวันที่ 7 กันยายน 2568 ในช่วงเวลา 16 นาฬิกาและ 20 นาฬิกาค่ะ
ทุกคนต้องเต็มที่เพื่อทีมชาติไทยเราอยู่แล้วครับ ก็เชื่อมั่นในตัวเพื่อนครับ ก็ให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับ พวกเรามา นี่เพื่อจะมาป้องกันแชมป์ก็ ส่งเสียงเชียร์พวกเราเยอะๆ แล้วก็พวกเราจะทำเต็มที่ที่สุดครับ เพื่อป้องกันแชมป์ให้ได้ครับ
ครับพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตาม 3 นาทีกับอัยการแผ่นดิน